สวัสดีครับพี่ก๊อฟนะครับตอนนี้เราอยู่กับเกม Azur Lane นะครับก็ช่วงนี้ก็ช่องพี่ก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะครับอย่างแรกเนี่ยคือพี่ก็เริ่มทำการ live stream บ้างนะครับ แล้วก็เรื่องที่2เนี่ยพี่ก็เปิดใช้งานชุมชนแล้วนะครับชุมชนเนี่ยมันก็จะมีพี่เข้าไปโพสต์อะไรบ้างบางอย่างบางทีพี่ก็จะถามข้อมูลจากน้องๆเนี่ยนะครับ ก็สามารถเข้าไปพูดคุยในช่องชุมชนได้นะก็ พี่ก็จะถามในชุมชนบ่อยขึ้นนะครับเพราะว่าคลิปเนี่ยกว่าพี่จะมาต่อแต่ละคลิปเนี่ย มันจะตกประมาณ วันละคลิปนะครับบางทีก็2วันคลิปบ้างบางทีก็วันละ2คลิปบ้างก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่กำลังนะ ชุมชนเนี่ยพี่ก็จะโพสต์ตรงนั้นบ่อยหน่อยนะครับน้องก็สามารถเข้าไปโต้ตอบตรงนั้นได้นะครับจะง่ายกว่าถ้าจะต้องรอคลิปพี่นะครับ แล้วก็ หลังจากทำชุมชนแล้วเนี่ยพี่ก็ทำการเปิดโหวตหัวข้อนะครับว่าน้องๆอยากให้พี่ ทำเรื่องอะไรมากที่สุดนะครับซึ่งหัวข้อเหล่านี้มันก็มาจากความคิดพี่บ้างนะครับแล้วก็มีที่น้องๆเสนอเข้ามาบ้างนะครับอยากให้ทำเรื่องอะไรเนี่ยสามารถฝากเรื่องไว้ได้นะครับเผื่อถ้ามีเยอะๆเดี๋ยวพี่จะจัดโหวตอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ให้น้องๆมาโหวตนะแล้วเดี๋ยวพี่จะได้จัดทำให้ตรงตามความต้องการของผู้ดูนะครับ ก็ออกมาเป็นคลิปนี้นะครับก็จะพูดถึงเรื่อง Common กับ Rare นะ คลิปนี้ก็จะเกี่ยวกับ Fletcher นะครับ Fletcher เนี่ยมันมีทั้งหมด10ลำเลยนะในเกมนะครับ10ลำไหม11ลำนะครับรวมถึงตัว Fletcher เองด้วยนะครับแล้วก็วันนี้จะพูดถึง ดาวกับ Cassin ด้วยนะครับเพราะว่ามันก็อยู่ในประเภทเดียวกัน ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับว่า Fletcher เนี่ยน่าใช้ไหมนะครับคือถ้าสมมุติว่าน้องสามารถสรุปได้แล้วเนี่ยน้องจะได้รู้นะว่าควรจะตัดหรือควรจะเก็บนะครับ <laughs> ลำแรกนะก็จะเป็น ต้นกำเนิดของแก๊งนี้เลยนะครับคือถ้าจะต้องใช้เนี่ยลำนี้ขาดไม่ได้นะครับก็คือตัวของ Fletcher เองนะก็จะเป็นต้นตระกูลคลาส Fletcher นะครับ ก็ โดยหลักๆแล้วเนี่ย status ของแก๊งนี้นะ Equipment จะอยู่ที่ปืนหลักนะครับ 120% แล้วก็ ตอร์ปิโดอยู่ที่ 130% นะครับ Anti-Air อยู่ที่ 130% Fletcher เนี่ยจะเป็นเรือพิฆาตทั้งหมดนะครับ แล้วก็ Fletcher เนี่ยสามารถหาได้จากหลายฉากเลยนะหาง่ายนะครับตัวนี้หาง่ายมากแล้วก็ life build อยู่ที่28นาทีนะครับ หาได้จากด่าน 2-3 3-4 6-1 7-1 9-1 11-1 12-1 นะครับ แล้วก็ status โดยมาตรฐานแล้วเนี่ย Fletcher ตัวนี้มันเป็นระดับ rare นะครับก็ HP อยู่ที่ 1,746 ถือว่าเยอะนะครับ แล้วก็ค่าปืนหลักค่าปืนใหญ่ 74 ค่าต่อต้านอากาศยาน 150 นะครับ แล้วก็ค่าตอร์ปิโด 248 ค่า reload อยู่ที่ 171 นะครับ แล้วก็ค่าหลบหลีกอยู่ที่ 156 ใช้น้ำมัน 8 นะครับ speed อยู่ที่ 43 ก็ถ้าเราเห็นมองรวมๆแล้วเนี่ย คือทุกอย่างจะดูกลางๆหมดเลย ตอร์ปิโดนี่จะถ้าเทียบกับญี่ปุ่นจะเบาด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่า Fletcher ตัวนี้มันเป็นหัวตี้นะครับ คือถ้าจะใช้ต้องใช้ตัวนี้ด้วย เพราะว่า skill เนี่ย มันจะมี skill สีเหลืองถึง2 skill นะครับ skill แรกเนี่ย ก็จะทำการ buff ให้กับเรือพิฆาตคลาส Fletcher ทั้งหมดนะครับ โดยจะเพิ่มค่าปืนใหญ่และค่าหลบหลีกให้ 30% อันนี้ก็หลักๆก็จะเห็นนะว่า Fletcher จะเน้นที่ปืนใหญ่นะครับ แล้วก็ skill ที่2เนี่ย เรือพิฆาตใดๆก็ตามนะครับ จะเพิ่มค่าปืนใหญ่ให้ จะเพิ่มค่าตอร์ปิโดให้ และเพิ่มค่า reload ให้นะครับ 10% ดังนั้น Fletcher จริงๆแล้วตัวต้นเนี่ยสามารถใช้กับเรือพิฆาตลำไหนก็ได้นะ แต่จะได้เฉพาะ skill ที่2 skill เดียวนะครับ แต่ตัว Fletcher เองเนี่ยจะได้ผลจาก skill แรกนะ แต่ถ้าทีมเนี่ยเรือพิฆาตทั้งหมดที่แถวหน้านะครับเป็น Fletcher หมด ก็จะได้ผล skill อย่างนี้นะ ค่าปืนใหญ่เนี่ยจะได้ถึง 40% เลยนะครับ แล้วก็ค่าหลบหลีกอยู่ที่ 30% ค่าตอร์ปิโด 10% ค่า reload 10% นะครับ ก็คือได้แบบฟรีๆเลย ก็ถ้าดู status พื้นๆของ Fletcher ตัวนี้นะ แล้วก็ถ้าได้ buff ขึ้นมานะครับ อย่างค่าปืนใหญ่เนี่ย 74 ถ้าได้มาอีก 40% เนี่ย ก็จะกลายเป็น100กว่านะครับ 110 นะ แล้วก็ค่าตอร์ปิโดได้มาอีก 10% นะครับ 10% ก็คือ 24 ประมาณ 25 นะครับ ก็จะกลายเป็น 270-80 นะครับ แล้วค่าหลบหลีกจะได้มาอีก 30% ก็จะได้มาประมาณเกือบ 200 นะครับ status โดยรวมก็จะดีขึ้นนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะ คือถ้า Fletcher เนี่ยเวลาจะใช้ก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวตั้งนะครับ ส่วนนี้พี่ก็ทำการเปรียบเทียบนะ เขาชอบใช้กันนะครับ ก็คือ Fletcher แบบไม่ทำการ limit break นะครับ แล้วก็เก็บเลเวลที่ 70 ใช้เป็นทีมประหยัดน้ำมันนะ จะประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะ เพราะว่าใช้คอร์สแค่2เนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น status โดยรวมก็จะถือว่า drop ลงมาเยอะมากนะครับ จากเลเวลเต็ม แต่ว่าใช้น้ำมันต่างกันมากนะครับ ก็ตัวนี้เป็น Fletcher ที่เป็นระดับ rare นะ ดังนั้นเวลาเราเก็บเลเวลแบบ limit break 0เนี่ยใช้ cost 2 status ประมาณนี้นะ คือถ้าเป็นคลาส Fletcher ที่เป็นระดับ rare นะครับ status ที่ limit break 0เนี่ย จะเท่านี้เหมือนกันหมดเลยนะ ใกล้เคียงกันนะครับ ทีนี้เรามาดู Fletcher ลำอื่นๆกันนะครับ เริ่มด้วย Aulick นะ Aulick เนี่ยก็จะเป็นระดับ common นะครับ หาง่ายมาก แล้วก็ Equipment ก็เหมือน Fletcher ลำแรกเลยนะครับ คืออันนี้ก็เป็น status แบบเลเวล100นะครับ ก็เห็นว่า HP อยู่ที่ 79 นะ ถือว่าเยอะนะครับ แล้วก็ status โดยรวมเนี่ย ก็จะ drop ไปกว่า Fletcher ระดับ rare ไปนิดนึง ตัวนี้ใช้ cost 7นะครับ skill เนี่ยมี skill เดียวนะครับ ทุก 20 วินาทีมีโอกาส 60% นะครับ ที่จะเพิ่มค่า reload ตัวเองเนี่ย 40% 10 วินาทีนะครับ ก็ทีนี้เราไปดูลำนี้ที่เขาทำเป็นคอร์ส1กันนะ limit break 0นะครับ จะเห็นว่า Equipment จะ drop ไปนิดหนึ่งนะครับ ก็แสดงผลที่ปืนหลักเนี่ย 104% ตอร์ปิโด 120 Anti Air 120 นะครับ แล้วก็ HP อยู่ที่ 923 นะครับ ลำเนี้ยมันจะมีลำที่คล้ายๆกันอีก 2 ลำนะ แต่ลำเนี้ยมันจะดีกว่าลำอื่นๆ ตรงที่ว่าค่า reload จะเยอะกว่านิดหนึ่งนะครับ ทีนี้เราไปดูลำใกล้เคียงกันนะครับ ก็คือ Foote นะครับ Foote เนี่ยทุกอย่างเนี่ยจะเหมือน Aulick หมดเลยนะครับ เว้นแต่ค่า reload เนี่ยจะน้อยกว่า Aulick ไป 7 นะครับ แล้วก็ skill แหล่ง drop เหมือน Aulick เลยนะครับ ซึ่งจะมีอีกลำหนึ่งที่เหมือนกันด้วยนะ ก็คือ Spence นะครับ ใครที่จะทำทีม Fletcher Limit Break 0เนี่ย ก็เลือกเลยนะครับ ก็1ลำแรกก็เป็น Fletcher นะครับ ลำที่2เนี่ยพี่ก็แนะนำให้เป็น Aulick นะ เพราะว่าค่า reload เยอะกว่านะครับ แล้วก็ลำที่3เนี่ยก็เลือกจาก 2 ลำที่เหลือเลยนะครับ เหมือนกันนะฮะ ก็ทีนี้เราไปดูลำถัดไปนะครับ ก็คือ Thrasher นะครับ Thrasher เนี่ยจะเป็นระดับ rare แล้วนะลำนี้นะครับ ก็วิธีการได้รับนะก็คล้ายๆกับFletcher เลยนะครับ status โดยรวมเนี่ยก็เหมือนกับ Fletcher นะฮะ แล้วก็ skill เนี่ยจะมี skill ที่แตกต่างจากลำอื่นๆนะครับ ก็คือทุก 20 วินาทีเนี่ยมีโอกาส 60% นะครับ จะเพิ่มค่าปืนใหญ่ตัวเองเนี่ย 40% เป็นเวลา 10 วินาทีนะ ไม่เหมือน 3 ลำก่อนครับที่เป็นการเพิ่มค่า reload นะ แล้วก็ถ้าลำนี้จะเอาไปทำ limit break 0นะ จะได้ cost 2นะครับ status เหมือนกับ Fletcher นะครับ ก็แล้วแต่จะเลือกนะ ลำถัดไปนะครับก็คือ Jenkins นะครับ Jenkins เนี่ยจะเป็นเรือ Fletcher ที่ status คล้ายๆกับของ Thatcher นะครับ แต่ว่าวิธีการได้รับเนี่ยจะต้องไป drop ที่ด่าน 9-2 เท่านั้นนะครับ status โดยรวมคล้ายๆกันนะครับ แตกต่างอย่างที่เห็นชัดก็จะมี HP นะครับ แล้วก็ค่า reload นะ ต่างกันนิดเดียวนะฮะ ต่างกันนิดเดียว แล้วก็ skill เนี่ยเหมือนของ Thatcher เลยนะครับ แล้วก็จะมีคู่ของน้อง Jenkins อีกลำหนึ่งก็คือ Radford นะครับ Radford เนี่ยก็หาได้ที่ด่าน 9-2 นะครับ status เนี่ยก็จะคล้ายๆกับ Jenkins นะครับ แต่ว่า HP จะต่ำกว่านะครับ แต่ว่าได้ค่าหลบหลีกที่มากกว่านิดนึง แล้วก็ speed ที่มากกว่าหน่อยนึงนะครับ skill เหมือนกันนะครับ ทีนี้เราไปดูลำที่เป็นคลาสสูงขึ้นไปอีกนิดหนึ่งนะครับ ทั้งที่คลิปนี้จะพูดถึงเรื่อง Common กับ Rare นะ แต่ว่าไหนๆก็พูดถึง Fletcher แล้วนะ เราก็พูดให้มันครบนะครับ ลำนี้จะเป็น Elite แล้วของตระกูล Fletcher นะครับ ก็คือ Charles Ausburne นะครับ ลำนี้จะมีความพิเศษค่อนข้างมากนะครับ อย่างแรกเนี่ยก็คือ Equipment น่ะจะแสดงผลปืนหลักอยู่ที่ 125% นะครับ ซึ่งลำอื่นเนี่ยก็จะเหมือนกันนะตอร์ปิโด 130% นะครับ Anti Air 130% สร้างได้ในตู้ Light Build นะครับ เวลาสร้างอยู่ที่ 28 นาที สามารถหา drop ได้ที่ด่าน 3-2 นะครับ 4-1 8-3 แล้วก็ด่าน 9-1 นะครับ status โดยรวมเนี่ยพอๆกัน แต่ว่าที่เยอะเห็นชัดเลยนะครับ ก็คือค่า reload 187 นะครับ ใช้น้ำมัน 9 นะ ก็น้ำมันเยอะไปอีกนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็มาดูความพิเศษของตัว Charles Ausburne กันนะครับ ก็คือ skill แรกเนี่ยเป็น skill สีเหลืองนะครับ ทุกครั้งที่ทำการยิงเนี่ยมีโอกาส 4% นะ ที่จะเพิ่มค่า speed ค่าหลบหลีก ให้กับเรือแถวหน้าทั้งหมดนะครับ 40% 8 วินาที ก็จะเป็น skill แบบพวกลุ้นอะ4% อะแต่ว่ามันคล้ายๆกับ skill command นะ จะเพิ่มให้กองหน้าทั้งหมดนะ กองหน้าทั้งหมดเลย ไม่ได้รวมถึง Fletcher นะครับ คือจริงๆน้องก็สามารถไปร่วมเล่นกับเรือประเภทอื่นได้นะครับ แต่ว่ามันก็ติดตรงที่ว่า status โดยรวมเนี่ยมันถือว่าน้อยนะครับ ถ้าไม่เอาไปกับ Fletcher เนี่ย status หายเยอะนะฮะก็ยังขาดความยืดหยุ่นนะครับ skill ที่ 2 ก็คล้ายๆกันกับ Fletcher รุ่นที่แล้วนะครับ ก็คือทุก 20 วินาทีมีโอกาส 60% นะครับ จะเพิ่มค่าปืนใหญ่ 40%เป็นเวลา 10 วินาทีนะครับคือลำนี้ก็จริงถ้าจะใช้ Fletcher ให้มันประโยชน์สูงสุดแรงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ลำนี้ก็จำเป็นต้องใช้นะครับ คือเป็นแบบ Fletcher ที่ level max นะ แล้วก็ลำถัดไปนี้น่าสนใจสุดนะครับ น่าจะเป็น Fletcher ที่เก่งที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าสามารถทำการ retrofit ได้ด้วยนะ ก็คือนิโคลัสนะครับ นิโคลัสเนี่ยที่พี่โชว์ตอนนี้เป็นหน้า status ที่เลเวล100ไม่ทำการ retrofit นะครับ เพราะว่าปัจจุบันนิโคลัสยัง retrofit ไม่ได้นะครับ แต่ว่าสามารถหาได้แล้วที่ด่าน 9-3 นะ drop ได้เฉพาะบอสเท่านั้นนะครับ แล้วก็ปืนหลักเนี่ยแสดงผลถึง 125% เลยนะครับตอร์ปิโด 130 นะครับ anti-air 130 status โดยรวม คล้ายๆ Charles Ausburne เลยนะ ค่า reload น้อยกว่าไปนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ status พอๆกับ Fletcher ทั่วไปนะครับ ก็เหมือนเดิมอ่ะ ก็ถ้า status ประมาณนี้นะครับ คือถ้าไม่มีตัวของ Fletcher ตั้งต้นเนี่ย ใช้ยาก status หายบานนะครับ แต่ว่าน้องเนี่ย skill เยอะมากนะครับ skill เยอะสุดๆเลยนะ skill แรกนะครับ เมื่อทำการยิงมีโอกาส 5% นะ จะเพิ่มค่าหลบหลีกให้กับตนเอง 40% นะครับ แล้วก็จะลดความเสียหายทางอากาศที่ตนเองได้รับเนี่ย 40% เป็นเวลา 8 วินาทีนะ คือถ้ายิงติด skill นี้บ่อยๆ ก็ถือว่าเก่งมากเลยนะครับ แต่ 5% เอง แล้วก็ skill ที่2เนี่ย ทุก 20 วินาทีมีโอกาส 60% นะครับ ที่จะเพิ่มค่าปืนใหญ่ตัวเอง 40% 10 วินาทีนะครับ แล้วก็ skill ที่3เนี่ยเป็น skill Retrofit นะครับ ทุก 20 วินาทีมีโอกาส 70% นะครับ เพิ่มค่าปืนใหญ่ เพิ่มค่าตอร์ปิโด เพิ่มค่าหลบหลีก 40% 10 วินาทีนะ ให้ตนเองนะครับ แล้วก็มีส่วนที่ 2 ด้วยนะ หากเรือในทีมนะลำไหน HP ต่ำกว่า 20% นะครับ เรือลำนั้นน่ะจะได้รับการรับความเสียหายลดลง 15% นะ ถ้าลำนั้นเป็นเฮเลนานะครับ จะฟื้นฟูให้กับเฮเลนาเนี่ย 8% ด้วย skill ส่วนที่2เนี่ย สามารถใช้ได้ครั้งเดียวในการต่อสู้นะครับ ก็มีช่วยเพื่อนแบบอ่อนๆด้วยนะ skill เยอะนะครับ ทีนี้เรามาดูนิโคลัสแบบ Retrofit ด้วยเลยนะกันครับ เพื่อจะได้สมบูรณ์ในคลิปด้วยนะครับ ก็ถ้าทำการ Retrofit ขึ้นมาเนี่ยแสดงผลปืนหลัก 140% นะครับ แล้วก็ตอร์ปิโด 140% Anti-Air เท่าเดิมนะครับ สิ่งที่ได้เพิ่มขึ้นมาแบบชัดเจนที่สุดเลยนะครับ ก็คือ HP เยอะขึ้นนิดนึงนะฮะ แล้วก็ค่าปืนหลักเนี่ยเพิ่มขึ้นบานเลยนะครับ จาก 76 กลายเป็น 121 นะครับ แล้วก็ค่า Anti-Air เพิ่มขึ้นมาเป็น 209 นะครับ ค่าตอร์ปิโดเพิ่มขึ้นมาเป็น 320 นะ นอกนั้นไม่เพิ่มแล้วนะครับ นอกนั้นเท่าเดิม ก็จะเพิ่มทำให้ปืนหลักเนี่ยแสดงผลได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็โอ้ค่า reload ก็ไม่เพิ่มนะเสียดายนะ ถ้าน้องนิโคลัสเนี่ยค่า reload เยอะๆเนี่ยเยอะกว่านี้อีกนะ โอ้โหมันเลยนะ เพราะว่า skill ติดยิ่งติดยิ่งเก่งนะ ลำนี้ เอาเป็นว่าถ้าอยากทำ Fletcher ให้สุดจริงๆเนี่ยต้องทำการ retrofit นิโคลัสนะครับ แล้วก็เอาไปใช้กับ Fletcher แล้วก็เอาไปใช้กับชานออสเบิร์กนะครับ อันนี้คือขีดสุดของ Fletcher นะครับ อนาคตค่อยดูกันอีกทีนะ แต่ว่าตอนนี้สามารถฟาร์มได้แล้วนะครับ ไปหาได้ที่ด่าน 9-3 นะ ทีนี้เรามาดูอีก 2 ลำนะครับที่ยังไม่เข้ามา แต่ว่าเป็นลำที่น่าสนใจพอสมควรนะครับ ก็คือ Bush นะครับ ก็จะเป็นระดับ rare นะ แสดงผลเนี่ยที่แตกต่างกว่าเพื่อนเนี่ยก็จะมีค่า anti air ที่ 135% นะครับ เป็นรางวัล login ประจำเดือนนะ ได้ช่องทางเดียวนะครับ ของเรายังไม่มานะ ไม่รู้จะมาเดือนไหนนะครับ แล้วก็ที่เห็นชัดและเยอะกว่าเพื่อนเขาเนี่ยก็จะมีค่า anti air นะครับ 164 skill ก็แปลกนะครับ มี skill เดียวนะครับ ก็คือตัวเองเนี่ย จะเพิ่มค่าต่อต้านอากาศยานนะ 15% เลยนะครับ ไม่ต้องลุ้น ก็เหมือนมาช่วยเน้นให้ค่าต่อต้านอากาศยานเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับ ลำต่อไปนะครับ Hazelwood นะครับ ก็เป็นรางวัล login ประจำเดือนเหมือนกันนะ ลำนี้ที่สิ่งที่เห็นแล้วจะพิเศษกว่าเพื่อนนะ status ไม่มีอะไรนะ status ธรรมดานะ พอๆกับ Fletcher ลำอื่นๆนะครับ แต่ว่าความพิเศษนะอยู่ที่ skill นะครับ skill ของ Hazelwood นะครับ จะช่วยทำให้เรือ carrier นะทำการ Air Strike แรงขึ้น 15% นะครับ คือน่าสนใจนะลำนี้นะ skill ค่อนข้างจะโดดเด่นนะครับ ก็ยังไม่มานะ ไม่รู้จะมาเดือนไหนเหมือนกันนะ น้องก็น่ารักด้วยนะสำหรับ Hazelwood นะครับ <laughs> ก็หมดแล้วนะครับสำหรับ Fletcher เนี่ย แล้วก็พี่อยากจะให้ดูอีก2ลำนะครับ ที่ใช้งานคล้ายๆกับ Fletcher นี่แหละ แต่ว่าไม่ใช่คลาส Fletcher นะ ก็คือดาวกับ Cassin นะครับ2ลำเนี่ย ที่จะพูดถึงตรงนี้พี่ไม่ได้พูดถึงเลเวลเต็มนะ พี่จะพูดถึงตัวที่เป็น limit break 0นะ แล้วก็คอร์ส1นะครับเลเวล70 status เนี่ยจะอ่อนกว่า Fletcher มาก <laughs> ถ้าดูแบบนี้จะเห็นว่าอ่อนกว่า Fletcher มากเลยนะครับ แต่ว่า skill เนี่ย skill ดีมากนะครับ ก็คือเมื่อพลังต่ำกว่า 20% จะฟื้นฟูพลังชีวิตขึ้นมาอีก 25% นะ 1 ครั้งต่อการต่อสู้นะครับ ที่พี่ได้ทำการยกดาวกับ Cassin ขึ้นมาพูดด้วยเนี่ย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย Fletcher เนี่ยทุกอย่างมันดูดีหมดเลยนะ มันมีข้อเสียอยู่เพียงสิ่งเดียวนะครับ ก็คือมันไม่มี heal การจะใช้คอร์ส1เนี่ย การจะใช้ทีมที่ประหยัดน้ำมันที่สุด limit break 0เนี่ย มันใช้ประโยชน์ไปในทางฟาร์มนะ เราไม่คงจะเอาไปใช้ใน PVP นะ ก็คงจะกระจุยเร็วมากนะครับ คือการฟาร์มเนี่ย แล้วก็ประหยัดน้ำมัน Fletcher มันก็ทำได้ดีนะ แต่ว่ามันติดตรงที่ว่าถ้าเราจะให้มันใช้งานได้ดีที่สุดเนี่ย มันควรจะมี heal ด้วยนะครับ และการที่เราจะใช้เรือ heal เข้าไปช่วยทีม Fletcher เนี่ย มันก็จะทำให้กองหลังเนี่ยมันไม่ยืดหยุ่น ใช้น้ำมันก็จะเปลืองขึ้นนะครับ มันก็ขัดกับแนวการที่เราจะว่าเฮ้ยเอาไปใช้แล้วให้มันประหยัดน้ำมันแถม แล้วก็ให้มันอยู่รอดตลอดรอดฝั่งในด่านยากๆด้วย จากการทดลองเนี่ยพี่เอาไปลองวิ่งในด่าน 7-2 นะ ถ้าเราไม่ใช้เรือฮิวเลย ใช้กองหลังที่คิดว่ามั่นใจที่สุด แล้วก็ประหยัดน้ำมันที่สุด รวมถึงกองหน้าเนี่ยเป็น Fletcher Limit Break 0ทั้งหมดนะครับ ก็จะมี Fletcher มี Aulick นะครับ อีกตัวหนึ่งพี่ก็ใช้ Foote นะครับ ก็ ของที่ทำการติดตั้งเนี่ยพี่ก็จัดแบบ full เลยนะทุกอย่างบวก10นะครับใส่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับเฉพาะกองหน้านะกองหลังก็ของตามบ้านๆนะครับ ก็ทำการทดลองแล้วนะ 7-2 เนี่ยวิ่งได้3ถึง5ม็อบนะครับก็คือถ้าช่วงไม่ดีเนี่ย3ม็อบก็ไปต่อไม่ได้แล้วนะบางที มีดวงหน่อยก็ไปถึง5ม็อบนะครับอันนี้คือแบบไม่มี heal นะแต่ถ้าใส่ heal เนี่ยของพี่ใส่ ยูนิคอร์น limit break 0เข้าไปนะ ก็ทำให้เคลียร์ได้5ม็อบได้สบายเลยนะสำหรับทีม Fletcher นะแต่ว่าน้ำมันก็จะเปลืองขึ้นนะจากทีมแรกเนี่ย ใช้น้ำมัน12นะครับ กองหลังเป็น2คู่หูเทอร์เลอร์นะครับและข้างหน้าเนี่ยกองหลังใช้น้ำมัน8นะกองหน้า ทีม Fletcher ใช้น้ำมัน4นะใช้12นะครับแล้วก็ถ้าใส่ยูนิคอร์นเข้าไปอีก1ตัวเนี่ยยูนิคอร์นเนี่ยใช้น้ำมัน5นะครับเป็น limit break 0มี skill heal level 6แค่นี้ก็สามารถทำให้แก๊ง Fletcher แก๊งเนี่ยฟาร์มที่ด่าน 7-2 นะตลอดรอดฝั่งนะครับ ได้ถึง6ม็อบเลยล่ะพี่ว่านะ แล้วก็พี่ว่าถ้าอัพ skill ของ Fletcher ของพี่ให้สุดนะเพราะว่าตัวนี้ของพี่เนี่ย skill อยู่ที่6กับ5นะยังไม่เต็มนะครับถ้าอัพ skill เต็มเนี่ยพี่ว่าทีม Fletcher เนี่ย แบบนี้นะแบบที่มียูนิคอร์นเนี่ยสามารถฟาร์มที่ด่าน8ได้เลยนะ ก็ฟาร์มที่ด่าน8น่าจะได้อยู่นะครับ แต่จริงๆเนี่ยถ้าคือต้องการทีมที่ประหยัดน้ำมันแบบสุดๆหรือว่าบางทียืดหยุ่นอยากเอาไปแปะทีมนู่นทีมนี้เหมือนที่พี่ใช้ประจำเนี่ยก็จะมีดาวกับแคทซีนี่แหละ นะครับยืดหยุ่นกว่า มันมี heal นะครับถึง status จะไม่ดีเท่า Fletcher จะไม่มี buff ได้แบบ Fletcher ก็ตามนะ แต่ skill เดียวนี่กินขาดนะครับก็คือใกล้ตายก็ heal คืนมา 25% นะ ดังนั้นอันนี้เป็นสรุป <laughs> สรุปให้เลยนะครับจากที่การทดลอง พี่สรุปให้อย่างนี้ คือต่ำๆสำหรับคนที่ช่องเก็บเรือมีน้อยแล้วก็ตระกูล Fletcher เนี่ยเยอะแยะมากมาย พี่ให้เลือกแบบนี้นะก็คือสรุปต่ำๆที่ควรมีนะ ควรจะมี Fletcher นะครับ ตัวที่เป็นตัวต้นเนี่ย เป็นแบบ limit break 0นะเลเวล70ไว้ตัวหนึ่งแล้วก็อีก2ตัวเนี่ยให้มีดาวกับแคทซีนที่เป็น limit break 0เหมือนกันเลเวล70เหมือนกันนะ2ตัวเนี่ย ใช้ดีสุดๆเลยนะครับ คือ3ลำแรกเนี่ย ควรจะมี แล้วก็แบบสะสมเนี่ยก็คือ เฮเซลวูด กับบูชนะครับยังไม่มาแต่ถ้ามาแล้วเนี่ยก็ไม่ควรจะเอาไปเททิ้งนะเพราะว่ามันหายากนะครับ <laughs> อีกลำหนึ่งเนี่ยถ้าได้มานะด่านมาจากด่าน 9-3 บอสเท่านั้นก็คือนิโคลัสนะครับ อันนี้คือถ้าสะสมถ้าได้มาก็ควรเก็บไว้ แล้วก็ คาดว่าจะเก่งถ้าปั้นไปจนสุดเนี่ย พี่ว่าทีมนี้ก็ยังพอใช้ได้แต่คงไม่สุดเท่ากับพวกที่เป็น starter อย่างพวกอายานามิ C23 ลัฟฟี่คงจะสู้เทียบชั้นพวกนั้นไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าปั้นจนสุดเนี่ย น่าจะเล่นได้ระดับหนึ่งนะ ก็จะมี Fletcher นะครับ มีน้องชาแล้วก็มีนิโคลัสแบบ retrofit ซึ่งปัจจุบันยังไม่มีนะ อนาคตเนี่ยก็ ถ้า retrofit มานะเก็บพวกนี้เลเวลเต็มหมดเนี่ยน่าจะพอใช้ได้นะครับ คาดว่าจะเก่งนะ เพราะพี่ยังไม่ได้ปั้นนะครับ ส่วนอันนี้ของแถม ลองแล้วนะครับ เก่งเก่งจริงใช้งานดีด้วยนะครับ ก็คือ ดาวกับแคสซีนที่ทำการ retrofit ขึ้นไปเนี่ยแล้วก็เก็บเลเวลให้เต็มเลย มันจะใช้น้ำมันแค่ 7 เองนะ แล้วก็ได้ skill เพิ่มขึ้นมาก็คือทำให้ buff ตัวเองเนี่ย เพิ่มค่าปืนใหญ่ 40% นาน 10 วินาทีนะ พอ retrofit มาเลือดก็เยอะขึ้นนะครับ skill heal มันก็จะได้ผลมากขึ้น มันก็จะทำให้ฟาร์มไปได้ไกลขึ้น 2 ลำนี้ใช้ได้นะครับ ก็คือดาวกับแคสซีน อันนี้แนะนำ retrofit นะครับ ส่วนลำอื่นๆ จะมีหรือไม่มีก็ได้นะ น้องจะเคลียร์ช่องก็ได้ก็แล้วแต่ แต่ว่าพี่ก็เก็บไว้ทุกลำนั่นแหละนะ พี่จะพูดเหมือนเดิมนะว่าพี่ก๊อฟมีที่พอสำหรับเรือทุกลำนะครับ <laughs> เรือสาวๆทุกลำ อันนี้ก็เป็นคลิปแรกนะ เกี่ยวกับเรื่องเรือ common กับเรือ rare นะ พูดกันมาจน 20 นาทีนะ เสียงแหบเสียงแห้งมากเลยนะครับ เพราะว่า เรือเยอะจริงๆนะครับ สำหรับน้องๆเนี่ยที่ต้องการให้พี่ทำเรื่องอะไรเนี่ยเสนอเรื่องไว้ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่จะรีบทำไอ้เรื่องของ common กับ rare ให้จบก็ยังมีลำอื่นอีกเยอะแยะเลยนะครับ ที่เหล่ากูรูก็เสนอมาว่าลำนี้ดีบ้างไม่ดีบ้างที่พี่เสนอแนะไปนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะพูดต่อนะครับ วันนี้ก็พูดถึงแก๊ง Fletcher ก่อนนะ นี่ก็สรุปมาให้เห็นนะว่าลำไหนควรเก็บลำไหน จะเก็บหรือไม่เก็บก็ได้นะครับ <laughs> ใครที่ต้องการเสนอแนะเกี่ยวกับคลิปนี้ก็ใส่ในคอมเมนต์เลยนะครับ เพราะว่า พี่ก็ไม่ได้รู้ทั้งหมดแล้วนะฮะ <laughs> ก็ใช้น้องๆนี่แหละช่วยนะครับ ก็ ขอให้สนุกกับเกม Azur Lane นะครับ วันนี้พี่ก็ขอตัวก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ